ครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คเปลี่ยนแตรอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม อืม ก็วันนั้นบ่าวแจ็คออกไปข้างนอกเนาะ ลืมอ่ะ ลืมเช็คแตร เพราะว่าบ่าวแจ็คย้ายไฟ ย้ายไฟแล้วมันอาจจะไปโดนสายไฟอะไรนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหตุของมันเนาะว่ามันเป็นเพราะอะไร เสียงแตรมันไม่ดัง บ่าวแจ็คขับรถไปอ่าที่จังหวัดระยอง ไปแล้วอ่ะ ไปออกนอกบ้านไปแล้วขี้เกียจกลับมาบ้านเนาะ แต่มันไม่ดังอ่ะ ไม่รู้เหตุผลว่ามันเป็นเพราะอะไรเนาะ วันนี้บ่าวแจ็คเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เย้แล้วนะครับ เย้อุ๊ย เนี่ย เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้มันเสียงมันเงียบเลยอ่ะ อืม ตอนแรกไปนะก็เวลาไม่มีแตรเนาะ เรามันก็อึดอัดอ่ะ เวลาขับรถมันอึดอัดเนาะ เวลาเราแบบฉุกเฉินเราก็ไม่ได้บีบแตร แต่ส่วนมากบ่าวแจ็คก็ไม่ค่อยได้ใช้แตรหรอกนะครับท่านผู้ชม แต่มันมีไว้ก็ดีเนาะ อันนี้อันที่สองแล้วนะครับ รุ่นเนี้ย อยู่ๆเสียงมันก็หายไปเลยอ่ะ อืม ดีนะที่บ่าวแจ็คซื้อสแปร์ไว้ซื้อติดไว้บ้านอีกสองตัวเนาะ เผื่อฉุกเฉินเนี่ยเหมือนตอนเนี้ยบ่าวแจ็คก็จะได้เอามาเปลี่ยน ตรงนี้เราเปลี่ยนเองใส่เองได้ เพราะมันง่ายๆแค่ดึงแจ็คตรงนี้ออกเนาะ ดึงแจ็คตรงนี้ออกแล้วก็เราก็เสียบ แล้วมันก็ใช้ได้ เสียงดังมาก เสียงอย่างกระช้างอ่ะ <laughs> เสียงอย่างกระช้างร้อง อืม โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง เดี๋ยว อ่า เมื่อคืนนี้บ่าวแจ็คกลับมาเนาะ ใกล้ถึงบ้านละ ฝนมันดันตก พอตกมามันตกแรงไง ตกมาแบบไม่ให้ ไม่ทันตั้งตัว หลบไม่ทัน ก็เลยเปียก มาถึงบ้านเปียก ล้างรถอะที่ ก็เลยล้างรถ กลัวรถเก่า <laughs> รถมันเปื้อนเนาะ ตรงใต้ตรงนี้นะแบบ แอบดินทรายเบาแจ็คก็เลยมาล้าง มาล้างเสร็จแล้วก็อ่าเช็ดเช็ดเช็ด แล้วเมื่อคืนลืมฉีดสเปรย์โซ่ ลืมฉีดสเปรย์โซ่อะเนี่ยท่านผู้ชม ลืมฉีดสเปรย์โซ่ คืนเดียวเองอ่ะ มันก็ออกมาแดงๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเบาแจ็คก็จะเอาสเปรย์ล้างก่อน สเปรย์ล้างเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเบาแจ็คก็จะเอาไอ้น้ำยาเคลือบอ่ะ ไอ้น้ำยาเคลือบเคลือบ ตอนนี้มันแห้งแล้ว มันแห้งแล้ว โอ้ย มือเปื้อน โอเค เดี๋ยวเบาแจ็คไปเอาไอ้น้ำยาก่อนเนอะ อันนี้บ่าวแจ็คก็ได้มาตัวน้ำยาจากเพื่อนนะครับ ของแก๊งออนทัวร์แนะนำให้มาใช้นะ ก็เอามาพ่นๆตรงเนี้ย แล้วก็มาล้างความสะอาด เอาอันนี้หยิบมาผิด อันนี้โมตุนมันหมดแล้ว เอามันอยู่ในรถ ไอตัวสเปรย์เคลือบ สเปรย์เคลือบมันอยู่ในรถครับ แต่ก่อนเราจะสเปรย์เคลือบเนาะเราก็เอาไอ เราก็เอาตัวน้ำยาล้างก่อนล้าง ล้างแล้วก็ค่อยเอาตัวนี้ อันนี้บ่าวไทม์นั่นแหละ กองแก๊งทัวร์ก็แนะนำ บ่าวแจ็คก็เลยเอามาใช้ดู ดีไม่ดีก็ไม่รู้ แต่ฉีดไปแล้วหนึ่ง หนึ่งครั้ง ครั้งนี้จะครั้งที่สอง เรื่องของเรื่องเข้าขายด้วยแหละ <laughs> บ่าวไทม์อ่ะ อืม เดี๋ยวหาผ้าก่อน ล้างยังไงอ่ะ โอเค บ่าวแจ็คก็ล้างสไตล์ของบ่าวแจ็คนี่แหละ เอาฉีดฉีดมันอะ ฉีดให้มันทั่ว ดูดิ ไอ้คราบสนิมมันหล่นออกมาเลยโดยที่เรายังไม่ได้ขัดอ่ะ เห็นปะ ออกเหลืองๆเลยท่านผู้ชมดูดิ อันนี้ขนาดฉีดเฉยๆนะเห็นไหมเห็นมันแดงๆปะ เห็นมันแดงๆออกเปล่า อันนี้บ่าวแจ็คไม่ได้มานำเสนอขายนะ บ่าวแจ็คมาใช้เฉยๆ แต่ถ้าใครอยากจะซื้อก็ไปติดตามช่องกองแก๊งออนทัวร์นะครับ ไปถามเขา เห็นปะ จริงๆอ่ะเขาใช้ไม่เปลืองหรอกนะ แต่บ่าวแจ็คอ่ะใช้เปลือง คือรถเราเนาะเราก็อยากจะล้างให้มันแบบเกลี้ยงๆให้มัน ทีเดียวไปเลยอ่ะ เนี่ย โอ้โห ขนาดคืนเดียวล้างคืนเดียวนะ แล้วไม่ได้ ไม่ได้เติมมาน้ำยาเนี่ย มันก็ ไอ สีแดงๆออกแล้วอ่ะ ถ้ามีแปรงสีฟันขัดได้ยิ่งดีนะ มันก็จะได้ออกเร็ว แต่แค่ฉีดแล้วนี้มันก็ออกแล้วอ่ะ นะ แค่นี้เอง แล้วก็หมุน จริงๆสตาร์ทรถอะให้ให้โซ่มันหมุนเนาะ แต่เกรงใจข้างบ้าน <laughs> เนี่ย ดิ ตรงไหนที่เราเห็นมันเลอะเลอะเราก็ฉีดมัน เนี่ย เดี๋ยวจะหาแปรงมาขูดแป๊บหนึ่ง ไม่เป็นไร แปรงไม่มี แปรงมันดำละ แปรงมันเป็นยาง ก็เลยไม่เอามาใช้ เอาผ้าเช็ดเลย เนี่ย ผ้าเช็ดก็ออก เห็นปะ อันที่มัน ไอ้มันที่สีเหลืองๆที่เป็นไอ้ อะไรอะ เวลาเราถูนะ เราระวังไอ้ตรงนี้ด้วยนะ ตรงไอ้สเตอร์ เดี๋ยวมันจะเข้ามือเรา แต่จริงๆมันหมุนมาทางนี้ อย่างนี้มันจะได้ไม่เข้ามือเราเนาะ หมุนมาทางนี้อ่ะ เนี่ย ออกแล้ว ออกแล้ว เอาแค่ผ้าเช็ดเฉยๆก็ออก แต่ถ้าอยากจะให้มันดีๆ ให้เข้าซอกเข้าซอยเข้าลึกเข้าหลืบของมันนะ เราก็ใช้แปรงถูนิดหน่อยมันก็ออกเหมือนกัน นี่ จากไอ้สนิมมันกิน จากสนิมมันกินคืนเดียว สเปรย์ตัวนี้ถูออกได้เลย นี่คอยมันแห้ง คอยมันแห้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเบาเจ๊ก็จะเอานี้เคลือบเลย เพื่อป้องกัน ไม่ให้สนิมมันขึ้น แล้วก็โซ่เราก็จะวิ่งได้สบายๆ เสียงมันก็จะได้ไม่ดัง รถคู่ใจ รถคันนี้เบาเจ๊กเอาไว้ไปทำคลิปเนาะ ทำคลิปหาสถานที่เที่ยวมาฝากให้ท่านผู้ชม ขับรถอย่างมีสติ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนรอบข้าง ก็พอใจแล้วครับ เราขับไปทำคลิป เราไม่ได้ขับไปซ่า นี่เรียบร้อย แต่ตัวนี้ตัวสเปรย์เคลือบนี้เบาเจ๊จะเก็บไว้ในรถ แต่ตัวล้างนี่เบาเจ๊จะเอาเก็บไว้บ้าน เดี๋ยวสตาร์ทรถหน่อยดีกว่า เพราะเพราะบ่าวแจ็คจะต้อง ฉีดสเปรย์ โอเค เดี๋ยวบ่าวแจ็คลองเช็คดูแต่เนาะเสียงมันดังหรือเปล่าเนาะเมื่อคืนนี้ กดครั้งเดียวมันก็ดังแต่เอาให้แน่ใจกดอีกที โอ้โหดังมากเลย <laughs> โอเคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอดมาโดยตลอดนะครับยังไงยังไงแล้วฝากช่องบ่าวเหนือแจ็คพาตลอดด้วยนะครับ